เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมแหมผลิตภัณฑ์ซันดูมี่เนี่ยช่างมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ สามารถเนรมิตปัญหาของสาวๆ ทั้งเรื่องของหน้าอกหน้าใจใครอยากจะหน้าอกใหญ่จัดให้ หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องวัยทองก็จัดให้เหมือนกันรวมไปถึงเรื่องของผิวพรรณด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีสาวสวยเซ็กซี่ตลอดกาลที่คุณผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของหน้าอกผู้หญิงเป็นอย่างดีมาก เคยออกหนังสือ Pocket Book มาแล้วในเรื่องของหน้าอกด้วยแล้วก็ขายดิบขายดีมากๆนะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่ในรายการของเราด้วย และก็จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไง ให้หน้าอกใหญ่แบบไม่ต้องเจ็บตัวด้วยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับพี่แอนอังคณาทิมดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเป็นไร
โอ้ ยอยากจะทักทายด้วยสองคำแรก
ว่า
หัวเด็กชัดๆ
เฮ้ยจริงๆแล้วต้นอ้อเนี่ย
อะไร
ขนาดเป็นผู้หญิงนะเราเป็นผู้หญิงอะเรารู้สึกแบบหุย
<laughs> ครับ โอ
ทำไมล่ะคะ
้
อยากได้หุ่นแบบ
พี่แอนสวย
อยากได้แบบพี่แอนบ้างอยากได้หน้าอกแบบนี้
นี่เลยค่ะ
ซันดูมี่ใช่ไหม
นี่
ใช่ค่ะ
คะ นี่ไง
คือได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องถามก่อนนะฮะ
แค่กล่องเดียวเองนะคะ
ฮะ
คือ
เดี๋ยวอึ้งแค่กล่องเดียว
ที่ ใช่ค่ะ
กล่องเดียวเห็นผลเลย
เพราะปกติตอนนี้ก็อายุก็รู้ๆกันอยู่นะคะหน้าอกมันก็ต้องมีหย่อนยานบ้างแต่นี่
ยังสวย ไปตามวัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ตึงขึ้นมาเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่นี่อยากจะรู้เคล็ดลับมากเลย
อย่างเห็นได้ชัดอย่างเห็นได้ชัด
แล้วปกติอย่างนี้คือพี่แอนดูแลตัวเองไงบ้างคะ ในการดูแลตัวเองสุขภาพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลทุกอย่าง ดูทุกอย่างเลยค่ะแต่ตอนนี้วัยก็ตามวัยนะคะมันก็มีอะไร
อืม
อืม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 
เปลี่ยนแปลงเพราะปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่มีหน้าท้องเลย
อืม อืม
อืม
แล้วก็จะเป็นคนที่มีเอวแบบ22 23
ทอด
ครับผม
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลง
อื
นะคะ
ม
เราก็ต้องหาตัวช่วย
คือจริงๆเนี่ยนวัตกรรมในสมัยใหม่เนี่ยนะฮะผ่ามีดหมอก็ทำได้อาจจะว่ากันตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เยอะ
ผ่ามีดหมอก็ทำได้ผมก็เห็นบางศาสตร์นี่มีการตบนมก็มีนะพี่แอนนะพอมันมีหลากหลายทางเลือกนี่นะฮะพี่แอนนี่เป็นกูรูนะครับในเรื่องของนม
มากเลย
professor ศาสตราจารย์นมเลยแหละ
ก็เขียนหนังสือเรื่องนมมาแล้วนะคะ
จริง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องดีๆที่เกี่ยวกับนม
ใช่ไหม
แล้ว
เราก็เลยจะต้องดูแลเรื่องหน้าอกหน้าใจเพราะว่ายิ่งอายุมากมันก็จะต้องหย่อนยานถูกไหมคะเราก็ต้องหาตัวช่วยอะค่ะแต่นี่ก็มาเจอตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวคอย ซันดูมี่
ซันดูมี่เนี่ยค่ะ
งั้นถามพี่แอนนิดนึง
แล้วไม่ได้ช่วยอย่างเดียวนะคะ
ช่วยอะไรบ้างคะ
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวแบบว่า
ผิวเผลอไม่เห็นเหรอคะดูสิ
ผิวพรรณเปล่งปลั
นะแขนเขิน
่ง
ไม่ห้อยเลยนะคะ
ยังดูสาวอะไรอย่างเงี้ยยังดู
ได้หลายอย่าง
<laughs> ได้หลายอย่างมากค่ะ
เป๊ะอยู่
คือโอเคยอมรับเลยฮะเวลาที่เจอพี่แอนครั้งแรกเนี่ยคนจะทักทายเป็นเรื่องของนมเ
ค่ะ
อืม
พราะว่าเขียนหนังสือมาแล้วก็ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยเวลาเดินผ่านพี่แอนเนี่ยนะฮะก็จะ
อือ
อืม
ต้องแบบมีเหล่บ้างนี่อย่างผมเนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ยผมเอาตรงสารภาพตรงกันนะ เนี่ยหน้าผมอยู่ตรงนี้นะ แต่ตามันอยู่นี่ไหม
ว่า
<laughs>
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเห็นพี่ต้นซ่าคือตาจะเขตาจะเหล่เพราะเอียงมาหาพี่แอนตลอดเวลามาก
ถ้าตรงนี้นะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะเหมือนโฆษณาปลากระป๋องอะ
ยังไง
สามแม่ครัวมากันสามเต้าเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้
เอาเป็นว่าอยากรู้แล้วว่าซันดูมี่เนี่ยดียังไงแบบเจาะลึกเลยนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงอยากรู้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยจะลงลึกเลยว่าทำไมต้องเป็นซันดูมี่ด้วย
ค่ะ
เอานะฮะสักครู่เดียวนะครับ
กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ใต้ฟ้าทั่วแดนไทยใกล้
อะไรเป้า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 ลงต่ำตลอดเลยเป้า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 
ขอหนุกหนาน นี่คือถ้าให้ผมถ่ายรายการเสร็จแล้วผมเดินออกไปผมเดินไม่ได้นะเขาเหมือนชี้หน้า
ทำไม คุณผู้ชมไม่ต้องคิดเลยนะอะไรชี้หน้าคงไม่ใช่นิ้วอ่ะ
คือ ผมเป็นคนที่ชอบพี่แอนมาตั้งแต่วัยรุ่นอยู่แล้วนะ
นะคะ
ชอบใน
มาบอกความใน
ตั้งแต่ไม่อ้วน
การทำงาน
ใจ
เอาเท่าไรเปล่าคะ
บอกสิเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
พี่แอนนี่เขาบอกเมื่อก่อนนี่พี่แอนนี่คือแบบหุ่นเป็นนาฬิกาทรายอย่างนี้เลยนะสวยเสียปัจจุบันนี้ก็ยังนาฬิกาทรายสวย
สวยมาก
ก็ยัง
นี่แหละ
เสีย
ทรายแต่ทรายไม่เยอะค่ะทรายอ้วนๆหน่อย
โอ้ยแต่ว่าได้ขนาดนี้
โอ้ ขออนุญาตเลยขอหยาบคายเลยนะพี่แอนอายุเท่าไหร่นะฮะ
ขนาดนี้
เลข5ค่ะ
โอ
ดู
้
เลข5ได้ขนาดนี้แม่เจ้าเขาถือว่าดีมากแล้ว
เห็นไหมล่ะ
<laughs> จริงๆ
อายุเลข5นี่นะฮะนอกจากสิ่งต่างๆที่มันจะเริ่มแบบว่าหย่อนคล้อยนิดนึงนะฮะเห็นเขาบอกว่าฮอร์โมนมันก็ไปเหมือนกัน
โอ้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่จริงค่ะ
คุณแม่ผมพี่แอน
โอ้โฮ
คุณแม่ผมเนี่ยคือเกินเลข5ไปแล้วนะแต่ตอนที่เขาเลข5นี่นะฮะเขาจะแบบว่าตอนนั้นนู่นนี่หงุดหงิดหงุดหงิดพ่อสะกิดก็ไม่ให้
หงุดหงิด อ้าว
อย่างนั้นเลยอ่ะ
เหรอคะ
อย่างนี้พี่แอนมีปัญหาทางด้านฮอร์โมนไหมคะ
ต้องซันดูมี่เลยค่ะต้องซันดูมี่
ช่วยได้
ช่วยได้เหรอ
ช่วยได้ค่ะ
อย่างพี่แอนเคยมีปัญหาแบบนี้ไหม
ช่วย อารมณ์ทางเพศ
เฮ้ย
แต่ว่าแหมปัญหาตรงนี้เราก็ไม่ได้ดิ้นรนอะนะคะเราไม่ดิ้นรนแต่ว่ามันก็มีส่วนนะคะมันก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
โอ้เรื่องนี้สำคัญมาก
ใช่มันเยอะมากเลยแล้วมันทำให้ฟิต
นี่แบบคือผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเขากังวลนะ
ใช่
แบบไอ้ความ fit firm แบบตรง่น้องสาวเนี่ยมันจะต้องฟิตเพราะอะไรไหมบางคนสาวๆไป
ใช อืม
featuring กับผู้ชายมากังวลแล้วเอาละ
อืม
ฉันจะหย่อนคล้อยไหมฉันจะ
เดี๋ยว
บานเบอหรือเปล่า
อันนี้สาวๆหรือตัวคุณฮะ
สาว
สาวๆนะ
สาว
เหรอ
แต่จริงๆแล้วซันดูมี่เขาไม่จำเป็นต้องวัยทองกินคนเดียวอย่างเดียวก็ได้นะคะ
ก็สาวๆก็ทานได้
สาวๆก็ได้
สาวๆก็ทานได้
แต่
เราต้องป้องกันไว้ก่อนไม่ใช่ทำให้มันเกิดปัญหาแล้วค่อยมาป้องกัน
ครับ อันนี้ดีมากเลย
โอ้จริงๆ
อย่างพี่เนี่ยแค่กล่องเดียวเนี่ยพี่ลองไปเนี่ยมันได้อะไรเยอะหมดเลยไม่รู้จะบอกอธิบายยังไงเลย
แล้วนะ
มันทั้งเต่งตึงมันทั้งเด้งมันทั้งใสมันทั้งมีอารมณ์อุ้ยมันเยอะไปหมดมีออร่าด้วย
แล้ว เออ มีออร่า ผิวก็สวยด้วยผิวก็ใส
ผิวก็สวยก็ดูสิเนี่ย
เออใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
เออ
คือจริงๆแล้วคือต้นอ้อมมองแบบเห็นพี่แอนแล้วพี่แอนบอกว่าเลข5ถ้าไม่บอกว่าเลข5 ต้องบอกว่าไม่ถึงคือไม่ถึงเพราะดูจาก
อืมอืม อืมอืม
จริงๆก็ไม่อยากบอกหรอกนะ
หน้าด้วย เออ
จริงๆไม่อยากบอกหรอกแต่ก็อยากให้รู้ว่าทำไมถึงได้อย่างนี้ก็ต้องกิน
ซันดูมี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อซันดูมี่
โหซันดูมี่ถือว่าทำให้หลายๆคนที่แบบกำลังก้าวสู่วัยทอง
ค่ะ ใช
อืม่อืมอืมอืม
เนี่ยกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง
กลับมาเป็นสาว
อืมอืม
หนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังดูดี
ค่ะ
แล้วคือบางคนเนี่ยพออายุมากที่พี่แอนบอกว่าหน้าอกเขาจะเริ่มหย่อนยานพอ
อืม
ถูกต้อง
หย่อนยานปุ๊บทุกคนก็จะมีปัญหา
เรื่องหน้าอกนี่เน้นเลยค่ะขอบอก
พี่แอนแล้วอย่างนี้คือปัญหาของวัยทองที่เราเจอมี
ค่ะ
เออ
อะไรบ้างคะ อารมณ์เสียง่าย
เวียง
หงุดหงิดนะคะ
หงุดหงิด
เหงื่อไหล ร้อนเป็นคนขี้ร้อนมากปกติร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ร้อนผิดปกติ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
อะไรอะประจำเดือนก็ไม่มาใช่ไหมมันก็เลยไม่มีฮอร์โมนมันก็เลยแบบ
อืม
แล้วผิวเราจะเหี่ยวๆไหมคะ
ผิวแห้งเลยค่ะ
ผิว
อืมอืม
ใช
แห้ง่
อืม
แล้วมันมีความหย่อน
รังไข่ก็ทำงานน้อยลง
อ๋อ
ความหย่อนคล้อยมี
เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้เราแบบโอ๊ยหย่อนแน่นอนค่ะ
ไหมคะ อืม
อืมอืมอืม
หย่อนท้อแต่ว่าไอ้เรื่องของแบบความร้อนเหงื่อออกจากคออย่างเงี้ยนอนก็ไม่ค่อยหลับ นะคะตื่นก็ตื่นตื่นก็ตื่นแบบตื่นกลางคืนอย่างเงี้ยลุกขึ้นตื่นมาแล้ว
อ๋อกระสับกระส่าย
แล้วก็นอนน้อยมากวันนึงก็นอน 2-3 ชั่วโมง
อืมอืม
มันเหมือนเป็นเรื่องของแบบฮอร์โมนของเรามันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ประจำเดือนหมดใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า โอ๊ยจะทำยังไงดีเราก็กลุ้มใจมากเลยแบบ เรา
แบบคือเราก็กลุ้มใจที่แบบพอฮอร์โมนมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงดี
ใช่มันเปลี่ยนหมดเลยมันเปลี่ยนหมดเลยค่ะผิวเผลอก็แย่หมดนะฮะ
แล้วอย่างนี้พอ
แสดงว่าพี่แอนนี่ก็ต้องลองมาหลายวิธีคนที่รักสุขภาพดูแลตัวเองเนี่ย
หลายวิธีค่ะถูกต้องถูกต้อง
พอมันเกิดแบบนี้กับเราเราผิดปกติแล้วลองมาหลายวิธี
ล องหลายวิธีมากๆทุกอย่างไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล ได้ผลน้อยบ้าง
ได้ผลน้อยมาก
ไม่ทันใจบ้าง
ไม่ทันใจ
แล้วพอมาเจอ
เพราะเราเป็นคนดูแลตัวเองไง
ถูกต้อง
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดของเราเราเป็นคนที่มีเอวแล้วหน้าท้องไม่เคยมี
อืม
อยู่ๆมันก็มีขึ้นมา
ว้าว
นั้น
มีขึ้นมาแล้วก็ ขี้เกียจออกกำลังกายขี้เกียจทำนู่นขี้เกียจทำนี่อะไรเงี้ยปกติเป็นคนที่ชอบเล่นโยคะ
อืม อืม
ออกกำลังกาย ฟิตอัพทำนู่นทำทุกสิ่งอย่าง
ครับ
ไม่ยอมปล่อยตัวเองไงเพราะว่าเราจะต้องถ่ายรูปถ่ายแบบ
อืม
แล้วเราแบบเป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
อ๋อ
นึกออกไหม
เออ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 
มันก็เลยทำให้เราเครียดตรงนี้ด้วย
พอเรามาเจอตัวเนี้ย เพื่อนมาแนะนำแบบโทรมาบอกว่าลองดูเราก็ ก็รู้สึกมันดีขึ้นน่ะ
ลองซันดูมี่และเห็นบอกว่า
ใช่
อืม
กล่องเดียวเอง
ซันดูมี่เนี่ยค่ะ
ทำให้เปลี่ยนแปลงได้
อืม
เปลี่ยนแปลงได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่กินแค่กล่องเดียวนะคะคนจะแบบว่า กินไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะดีไปเรื่อยๆหน้าท้องก็จะได้ลงไอ้
อืม
อืม
ตรงที่มันบานออกมันจะได้หายไปเอวมันจะได้กลับมา
ป้า
เห็นไหมเหมือนมันเป็นการปรับฮอร์โมนเป็นการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง
ชอบจังเลยอ่ะ
ใช่ต้องปรับฮอร์โมนแล้วจะทำให้เรามีประจำเดือนด้วยมันอาจจะมีนิด
คือทำให้เราแบบ เหมือนเราเป็นสาวอีกครั้ง
อ๋อ
หน่อย
หนึ่ง
มันอาจจะมีนิดหน่อยแต่ไม่ใช่แบบว่าถ้า
เพราะเวลาผู้หญิงแบบ เป็นสาวอ่ะ
เป็นสาวขึ้นมานิดนึงแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองแก่นะ
ไม่คิดเหรอฮะ
นี่ไม่มีแฟนมาตั้ง 4-5 ปีแล้ว
ไว้
ก็สวย
อ๋อ
จริงเหรอ
ขนาดนี้ค่ะ
สวย
4-5 ปีไม่มีแฟนเลยเหรอ
สวยเสีย
ไม่มีค่ะ
มีแต่คนมาจีบอย่างเงี้ยเหรอพี่
มีแต่คนมาจีบค่ะ
ก็แบบสวยให้ผู้ชายแบบ เขาเรียกอะไรหลงเล่น
ก็เดี๋ยวรอเอาใหม่ค่ะให้เราแบบเต่งตึงแล้วเราแบบตึ๊ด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 นี
นี่กล่องเดียวนะ
นี่เนี่ย
้
ซันดูมี่
นี่กล่องเดียวนะช่วยปรับในเรื่องฮอร์โมน
แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่
ใช่
ปรับในเรื่องของฮอร์โมนเลยนะฮะดูแลกระชับรังไข่
ค่ะ โดยเฉพาะหน้าค่ะ
ช่องคลอดช่องคลอด
ฮะ
ดูหน้าดิ
รังไข่ไม่ต้องกระชับแล้ว
<laughs> เดี๋ยวกระชับอะไรนะกระชับช่องคลอด
ช่องคลอด
ผมไม่เคยมีอ่ะก็อยากจะรู้อ่ะกระชับช่องคลอด
กระชับรังไข่
รังไข่ไม่ต้องกระชับ
เดี๋ยวไอ้กระชับนี่เอาทานโทษนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะประมาณยังไงอ่ะมันจะรู้สึ
มันจะฟิตไง
กได้ มันจะฟิต
พูดไง เคยแบบฟิตจะลงจะลิงปะล่ะต้องเคยรุ่นนี้
โอ้โหผมบอกได้คำเดียว
แล้วฟิตชอบไหม
ชอบ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
นั่นแหละ แล้วนานๆมั้งแฟนกินนะคะ
นั่นแหละ
เออเหรอแพงไหมอ่ะ
แฟนหน้าอกเล็กไหม
แฟนผมหน้าอกเล็ก
จะจัดไป
ใช่ผมต้องจัดซะหน่อย
พ่อดูอย่างพี่แอน
แล้วทำให้เป็นสาวด้วยนะคะก็ดูหน้าสิคะนี่ดูหน้าเนี่ยค่ะ
ผมพี่แอนครับ
หน้าเด็ก
ซันดูมี่เนี่ยค่ะต้อง
เต่งตึง
ลองเลยนะคะ
ครับพี่แอนอยาก
วิอยากได้แล้ว
เสื้อแบรนด์ไหนครับ ถ้าผมอยากได้แต่ว่า
อยากได้เต้าพี่เขาเหรอ <laughs>
อิจฉาภาษาเลดุม
อยากจะมีเต้าเป็นของตัวเองใช่ไหม
ครับ
นี่ไงจัดซันดูมี่ไปเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมาแบบกระแทกเต้าเลย
อ่ะ
คือใครที่ไม่มีหน้าอกหน้าใจของตัวเองจะมีหน้าอกของตัวเองนะคะซันดูมี่เนี่ยช่วยได้เขาบอกว่า
ขอ 5 คำ
5คำ
ขอ5 คำ
ตึง
โต
เด้ง
ออร่า แน
อารมณ์
่
ตึงนมตานมตึงผิวตึงนมโตนมเด้ง
นมตึงนมตึง
อ่ะ
ออร่ามาเขาก็มีอารมณ์ด้วยครับ ชอบอันหลัง
นั่นแหละ
ชอบอันหลัง
สะกิดจะได้ขึ้น
อารมณ์ด
อีารมณ์ดีพออารมณ์ดี
อารมณ์มันมีหลายอย่าง
พออารมณ์ดีทุกอย่างมาเอง
ใช่
มาเองใช่
ครับผม
วันนี้ราคาพิเศษด้วยนะ
เท่าไหร่
ราคาพิเศษคือปกติแล้ว1กล่องเนี่ย750แต่ว่าวันนี้คือพิเศษมาก ซื้อ4กล่องแถม1กล่องไปเลย
โห
โอ
คือ้จ่ายแค่ราคาจ่ายแค่ 3,000 บาท
เฮ้ย
โอ้ย
ได้ไป5กล่อง
เฮ้ย
อุ้ย
คือปกตินะ1กล่องใน750 บาทนะครับซื้อ4แถม1ในราคา
ใช่
3,000 บาทคุณลองเอาแบบว่า7คูณ4ดิ7 4 28บวกปั๊บอ่ะ 3,000 บาท
ใช่
แถมให้อีก1กล่องเลยจบเลยทีเดียว
โอ้โห
ใช่ราคาพิเศษมากนะคะคือโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวให้พี่แอนฝากถึงผลิตภัณฑ์ซันดูมี่นิดนึงว่าพอเราทานไปปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
โอ้
ค่ะก็อยากฝากบอกนะคะว่าอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาแก้นะคะซันดูมี่เนี่ยค่ะช่วยเราได้ทุกอย่างเลยทั้งฟิตทั้งเป๊ะทั้งสวยทั้งขาวทั้ง นมใหญ่
โอ้โห
แถมหน้าเด็กด้วยนะคะขอบอก <laughs> ต้องลองค่ะนี่ขนาดกล่องเดียวนะคะยังเห็นผลขนาดนี้คืออันไม่หลอกผู้ชมแน่นอนค่ะต้องลองค่ะ
เอ้ย โอ้ยพี่แอน confirm
อยากจะลอง
เพียจริง
อยากจะลองให้แฟนลองจังเลยนะฮะเอ้า
เออ
โปรโมชั่นนะฮะกระแทกเต้ากันสุดนะฮะซันดูมี่นะครับก็1กล่องเนี่ย750 บาทพิเศษนะครับวันนี้ยังด่วนหมดแล้วหมดเลยนะครับซื้อ4แถมให้อีก1ในราคาพิเศษ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะฮะ
ก็ต้องเรียกสักนิดนึงนะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรา
ครับผมนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นสาวสวยเซ็กซี่ตลอดกาลจริงๆนะคะขอบคุณพี่แอนมากนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณพี่แอนนะค
ะ
ะ
รับเอาละฮะหมดเวลาของรายการของเราแล้วนะฮะกลับมาเจอนะฮะรายการสุขภาพดีทั่วไทยนะฮะน้องต้นอ้อแล้วก็ต้นซ่ากันได้ใหม่ในครั้งหน้ากันแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
ใต้ฟ้าทั่วแดนไทยใกล้ไกลสุขเกษมเป็นปี ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้สุขภาพดีทั่วไทย ยา